สวัสดีครับ ผมเขยอีสานใต้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเขยอีสานใต้ช่องน้อยๆด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ ผมก็มีเรื่องราวที่จะ มา เล่าให้กับท่านผู้ชมฟังนะครับแต่เรื่องเล่านี้แฟนผมจะเป็นคนเล่าให้ฟังครับเพราะว่าเมื่อวานแฟนผมเขาฝันครับ เดี๋ยวมาชมความฝันของแฟนของผมไปพร้อมๆกันนะครับ ครับเดี๋ยวมาฟังความฝันของแฟนผมครับที่มื้อวานนี้ แฟนกับฝันเห็นยายของเขาครับ ผมก็เลย ให้แฟนผมมาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังดีกว่าครับ เพื่อเป็นแนวทางครับเดี๋ยวมารับฟังรับชมพร้อมๆกันเนาะครับ
สวัสดีค่ะ เพราะค่ะ ความฝันก็มีอยู่ว่า ยายหนูนะคะเขาเสียไปตั้งแต่วันที่5 สิงหา คือตั้งแต่วันที่5 สิงหานี่ยายไม่เคยฝันถึงยายเลยก็ว่าได้อะแล้วก็เพิ่งมาเมื่อคืนฝันถึงยาย คือยายเนี่ย แกจะไปเสียอยู่ที่หน้าบ้านของป้า หน้าบ้านของป้า บ้านป้าเนี่ยห้องน้ำมันจะอยู่นอกบ้านเนาะค่ะ ห้องน้ำจะอยู่นอกบ้าน แล้วตรงข้างหน้าห้องน้ำมันจะเป็นพื้นเขาเทไว้สำหรับทำครัวล้างจานอะไรอย่างเงี้ย แล้วยายแกไปล้มคือแกเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น หนูฝันเห็นตรงนั้น ตรงที่ยายเสียน่ะ มันจะเป็นคลองน้ำเป็นสระน้ำมีน้ำเต็มอยู่ แล้วก็เห็นยายน่ะนั่งอยู่ริมสระ ริมสระหนูเดินไปเจอสระน้ำหนูก็เห็นเอ๊ะสระทำไมตรงนี้มีสระน้ำปกติไม่มี ก็เห็นยายนั่งอยู่ก็เลยเรียกยายเรียกยายยายทำอะไร ยายก็ไม่ตอบไม่พูดเงียบนั่งไม่ตอบอะไรเลย ไม่พูดอะไรเลย เรียกยังไงก็ไม่ตอบ ถามยังไงก็ไม่ตอบหนูก็เลยเดินไปใกล้ๆเดินไปใกล้ๆตรงอ้อเดินอ้อมสระไปเนาะเพื่อที่จะไปหาแก เดินอ้อมไปก็ไปเจอ ข้างหน้าแกมันจะเป็นริมน้ำริมคลองริมสระก็ไปเจอไม้แผ่นกระดานแผ่นหนึ่งลอยอยู่แผ่นเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเนาะแล้วก็เอ๊ะไม้อะไรทำไมลอยอยู่ตรงนั้นหน้ายายยายเรียกทำไมก็ไม่ตอบก็เลยเดินไปดู ไปเดินดูไกลๆไม้แผ่นกระดานสี่เหลี่ยมนั้นก็ไปมองดูอ่ะ นี่มันไม้ฝาโลง
อ๋อเป็นไม้ฝาโลงที่
ใช่ใช่ค่ะ ไม้ฝาโลงก็คือว่าตอนที่ยายเสียเราก็อยู่ทุกขั้นตอนเนาะเอาศพบรรจุเอาโลงมาส่งอะไรเราก็ดูเราก็อยู่กันหมด แล้วก็จำไม้แผ่นนั้นได้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเนาะ
อ๋อ
ที่เขาตีข้างบนฝานะคะ
มันลอยอยู่บนน้ำบ่
ใช่ใช่ลอยอยู่บนน้ำลอยอยู่ข้างหน้ายายนะแล้วก็อ๋อนี่มันไม้ฝาโลง
อ๋อ ยายก็นั่งอยู่ข้างๆ
ยายนั่งอยู่ตรงนั้นแหละตรงริมนั้นเราก็มองไปอ๋อนี่มันไม้ฝาโลง
แกนั่งมองไม้ฝาโลงของแกอยู่บ่
ใช่แกก็นั่งมองอยู่แล้วก็เลยว่าอ้าว ไม้ฝาโลง จำได้นี่ไม้ฝาโลงแล้วก็มองไปที่มุมอ่ะ
เห็น เห็นตัวเลขไหม
นี่มันก็ใช่เห็นก็เลขฝาโลงยายที่ว่า
ที่
ตอนที่ยายตายเขาเอาโลงมาบรรจุคือคนตายแล้วค่ะ แถวบ้านนะ มันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วเขาก็ต้องดูเลขฝาโลงเลขอะไรอยู่แล้วก็คือเป็นเสียงเป็นอะไรอยู่แล้ว
ใช่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นตัวเลข
เห็นค่ะก็เห็นเป็นเลข258ตรงกับเลขฝาโลงที่เราเอายายใส่โลงเลยอะค่ะก็เลยอ๋อ
อ๋อ258บอก
ใช่258เราก็เลยแบบอ๋อฝันเห็นยายก็เลยไปหายายยายก็คุยกับยายยายแกก็ยิ้มแต่แกไม่พูดอะไรเลยคือในฝันยายไม่พูดอะไรเลย
อืม เอ๊ะหรือว่าแกจะมาให้โชคให้ลาภเนาะ
ใช่แล้วเราก็ตื่นเนาะตื่น
เห็นสามตัวเลยบอก
ใช่3ตัว258แต่จริงๆแล้วนะคะถึงไม่ได้ฝัน
อืม
เลขยายก็จะซื้ออยู่ค่ะยายแกเกิดพ.ศ. 2485ก็จะซื้ออยู่ค่ะ8558นี่เป็นเลขที่ชอบอยู่แล้ว ซื้ออยู่แล้วเพราะว่าหนู <laughs> ซื้อหวยทุกงวด
อ๋อยายทวดนี่เกิดพ.ศ. 2500
2485
2485 2485เนาะ
ใช่เลข5885เนี่ยหนูตั้งใจจะซื้ออยู่แล้วเพราะว่า จะตามอยู่แล้วเพราะว่ายายเสียวันที่5เนาะวันที่16 เมื่อกี้มันออกเลข50ก็ถูกกันอยู่ญาติพี่น้องเพราะว่าแกเสียที่บ้านเลขที่50คือบ้านของป้าก็ถูกกันอยู่
อืม
งวดนี้ก็เลยว่า
50 เนาะที่ผ่านมา
ใช่ค่ะงวดนี้ก็กะว่าเดี๋ยวจะลองตามอายุยาย วันพศเกิดยายแล้วก็ฝาโลงยายดูอีกสักครั้งหนึ่งอยู่เพราะว่ามันยังไม่ออกเนาะเผื่องวดนี้มันจะออก
อืมแล้วก็ไอ้บ้านเลขที่
บ้านเลขที่แก
บ้านที่ของแกด้วย
ใช่ ปกติหนูน่ะซื้อหวยคือซื้อ10 งวดถูก2 งวด3 งวดก็ช่างก็ถือว่าถูกอันที่ไม่ถูก <laughs> ไม่นับ
อืม
<laughs> จะนับเฉพาะงวดที่ถูกค่ะซื้อเลขเป็นคนมักซื้อเลขอยู่แล้ว
อืม
แต่ก็มีป้าข้างบ้านเขาก็เล่าให้เขาฟังเขาก็บอกว่า จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านาง ใกล้จะวันพระคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราอ่ะที่เขาตายไปแล้วอ่ะเขาก็จะมาเตือนหรือเปล่าว่าทำบุญนะลูกหลานทำบุญนะ มาเตือนนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อืม วันนี้ก็วันโกนนะเนี่ย
ใช่วันโกนเขาก็บอกว่ามาเตือนให้ลูกหลานไปทำบุญหาแกหน่อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่หนูก็ไปทำบุญอยู่ แต่เลขก็ซื้อค่ะยังไงก็ซื้อค่ะเป็นคนชอบทำเลขอยู่แล้วพอดีแฟนเขาทำคลิปเลขอยู่แล้วนะหนูก็เลยซื้อใช่จริงๆถึงทำคลิปเลขหรือไม่ได้คลิปหนูก็เป็นคนซื้อเลขอยู่แล้ว
อืม อ๋อ เอา เอาตอนที่เข้าไปดูฝาโลงนั้นแล้วก็ตื่นเลยบอกหรือว่ายายพูดอะไรอีกไหม
ใช่ค่ะเจอยายยายยิ้มให้ก็
อ๋อยิ้มยิ้มแล้วก็ตื่นเลย
ใช่ก็ตื่นเลยก็ไม่ได้มีอะไรคือฝันเห็นตรงนั้นฝันเห็นตรงที่ยายตายอ่ะเป็นบ่อน้ำเป็นสระน้ำก็ฝันเห็นยายนั่งอยู่ริมน้ำค่ะแต่ยายแกก็หน้าตาสดใสอยู่แกก็
อ๋อ อืมอืมอืม แกก็ยิ้มให้เนาะ
ใช่แต่แกไม่ได้พูดไม่พูดอะไรเลย
แล้วก็ตื่น
ใช่ก็ตื่นก็นี่แหละค่ะก็เล่าให้
โอเค
ท่านผู้ชมฟังเป็นแนวทางจริงๆแล้วก็อยากอายอยู่ด้วยค่ะ
เออ
<laughs> อยากอายอยู่แต่แฟนเขาบอกว่าเล่าให้น้อยแล้วก็มาเล่าค่ะ
เออเล่าไปเถอะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเผื่
ใช่ก็เล่าให้เพื่อนฟัง
ออาจจะมางวดนี้ก็ได้
ใช่แต่จริงหนูอยากอายเลยนะ
เพราะว่า ใช่เพราะเลขตัวนี้เป็นเลขฝาโลงที่เราตามซื้อตั้งแต่งวดที่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ยายอาจจะให้มาในงวดนี้ก็ได้
ใช่ เพราะยายแกก็รักลูกหลานเนาะเผื่อแกอยากจะให้โชคให้ลาภแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพระก็ทำบุญหาแกปกติอะค่ะอย่างที่เคยทำนั่นแหละ
อืม อืม
อาจจะเป็นแกมาท้วงให้ทำบุญเหมือนที่ข้างบ้านบอกก็ได้ก็
โอเค
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวสำหรับตัวเลขฝาโลงที่ว่า เห็นนี่เนาะเดี๋ยว เราลงไว้ท้ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูกันเนาะ
ค่ะ
เผื่อท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ ไปหาเลือกซื้อ เลขรัฐบาลก็ได้เนาะ
ค่ะ ลองดูเป็นแนวทางค่ะ
ซื้อ เออ
ก็ความฝันเนาะฝันใครฝันมันมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเชื่อก็ซื้อไม่เชื่อก็ฟังไว้อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่า
เออ
อย่างตัวเราเน่ะเราฝันน่ะเราก็ซื้ออยู่แล้วมันเป็นเลขที่เราฝันเนาะแต่คนอื่นจะยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
อืม โอเค
จ้าโอเค
ยายทวดอาจจะมาให้โชคให้ลาภแหละ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิ พาท่านผู้ชมมาเบิ่งตัวเลขครับตัวเลขที่ว่าเสาบ้านครับที่ติดอยู่เสาบ้านนี่ครับที่ว่ายายทวด คุณยายเพิ่นคนที่เสียไปนะครับเพิ่นก็มักซื้อเลขครับ มักซื้อเลขเลยล่ะครับถูกงวดเพิ่นก็เขียนไว้ครับเขียนไว้โดนแล้วครับ นี่ครับ 80 18 17 25 24 85ครับ ครับท่านผู้ชมเนี่ยครับยายทวดเพิ่นเขียนไว้ตอนที่เพิ่นมีชีวิตอยู่ครับ แล้วก็ ผมก็เพิ่งมาเห็นครับ ก็เลยนำมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งพร้อมๆกันครับกับพิจารณาเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม คลิปนี้เนาะครับก็ขอให้มีแต่ความสุข โชคดีหมานๆเฮงๆรวยๆเด้อครับสวัสดีครับ